เท้งหุบปาก อาจารย์ธนพรฟาดแรงครับ หลังเท้งณัฐพงษ์ออกมาแนะรัฐบาลเรื่องแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนขึ้นมาครับ เมื่อเท้งณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคประชาชนและหัวหน้าฝ่ายค้านได้ออกมาแนะรัฐบาลว่าถ้าอยากจะ end game จบระบบฮุนเซน รบอย่างเดียวมันไม่พอ มันต้องใช้ทั้งการทูตและการปราบสแกมเมอร์ด้วย และการที่รัฐบาลทุ่มเทกับการสู้รบอย่างเต็มที่ ไทยเราเนี่ยอาจจะถูกชาวโลกรุมประณามได้ว่าไปรุกรานประเทศที่อ่อนแอกว่า ปรากฏว่าเท้งณัฐพงษ์เจอกระแสตีกลับครับ โดยประชาชนได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าในภาวะสงครามแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะสนับสนุนทหารให้กำลังใจทหารให้สู้รบให้เต็มที่ เพราะว่าฮุนเซนเนี่ยมันพูดไม่รู้เรื่อง เจรจากี่รอบมันก็ยังยิงอยู่ดี จนกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อน ขณะที่อาจารย์ธนพรได้ออกมาฟาดกลางรายการหนึ่งว่าพรรคฝ่ายค้านชั่วโมงนี้ยังไม่จำเป็นต้องออกมาหล่อ มันยังไม่ใช่กาลเทศะ ในฐานะที่ติดตามการสู้รบไทยกัมพูชามาก่อน ข้อเสนอของคุณเท้งมันเหมือนพูดเอาหล่อแบบอันวานายกมาเลเซีย ต้องตั้งคำถามกลับไปว่า คุณเท้งคุณอยากเป็นนายกประเทศไทยหรือนายกประเทศมาเลเซีย อย่างกรณีข้อหนึ่งที่คุณบอกว่าการใช้กำลังต้องคำนึงถึงกฎกติกา อาจารย์ธนพรบอกว่า มึงแหกตาดูบ้าง การที่ F-16 Gripen ไปทิ้งไข่อย่างแม่นยำ โดยที่มีชุมชนอยู่ข้างๆ แล้วพลเรือนไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย ยังจะเรียกว่าเขาไม่ทำตามกฎกติกาอยู่อีกหรือ อาจารย์ธนพรยังบอกอีกด้วยนะครับว่า ไอ้น้องเอ้ย ยังไม่เคยเป็นรัฐบาล หุบปากบ้างก็จะดี